สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Idea Oae กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เอได้รีวิวแป้งของsasiตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Magic Matte ตัวนี้ไปเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวแป้งของsasiอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเขาออกมาพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ Sasi Magic Glow Foundation Powder ซึ่งกล่องของทั้งสองรุ่นนะคะ ก็คือไล่สีมาแบบคล้ายกันมากนะคะ ก็เป็นชมพูฟ้าฟ้าชมพูก็อาจจะสับสนได้นะคะ ก็ให้ดูดีๆเนาะ ปริมาณที่เขาให้มาจะอยู่ที่ 8.5 กรัม แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 119 บาทนะคะ ก็คือลดราคาจากราคาปกตินะคะ 139 บาท โดยสีที่เอซื้อมาก็เป็นเบอร์ 03 นะคะ ก็เป็นเบอร์ที่เข้มสุดเลย ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้แหละ ตัวนี้เขาก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะที่เป็นเนื้อบางเบานะคะ โปร่งแสง ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ แล้วก็ปกปิดปานกลางไปถึงสูงสุด ช่วยอำพรางจุดบกพร่องต่างๆนะคะ แล้วก็มีเนื้อ matte เป็นประกาย shimmer เนื้อแป้งติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็คุมมัน 12 ชั่วโมง แล้วก็มีค่ากันแดดนะเป็น SPF 30 PA 4 บวกมาให้ด้วยค่ะ แพ็กเกจของเขาพอแกะออกมาก็จะเป็นตลับสีฟ้ากลมๆแบบนี้เลย มีน้ำหนักเบานะคะ เอว่าพกพาสะดวกนะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระจกเนาะ แล้วก็จะมีเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็แป้ง อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นตัวพัฟ พัฟก็เหมือนกับรุ่น matte เลยนะคะ ก็คือแบบปานกลางเนาะ ไม่ได้นุ่มมากมาย ก็มาดูตัวแป้งกันบ้างนะคะ ถ้าดูแบบนี้คือมันจะเห็นเป็นแบบ shimmer วิ้งวิ้งนะคะ เล็กๆเนาะ มาลองดูกัน เนื้อแป้งมีความเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่มีผงแป้งร่วงลงมาเนาะ สีแป้งก็ใช้ได้ แต่เอ๊ะว่ามันก็ไม่ได้แบบวิ้งวิ้ง shimmer อะไรเยอะขนาดนั้นนะ ก่อนที่จะลงแป้งก็มาดูผิวหน้าใกล้ๆกันก่อน ก็จะมีเป็นสิวบ้างประปรายเนาะ ก็จะมีแบบรอยแดงๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใต้ตาก็คือคล้ำปกติ ตรงนี้ก็คือรอยแผลจากการเกาเนาะ ก็เพิ่งหาย นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนมากก็คือจะมีแบบรอยสิวแล้วก็รอยแดงบ้างประมาณนี้ ก็มาลงที่หน้ากันเลยเนาะ สีเอว่าน่าจะรอดแหละ เดี๋ยวขอปิดตรงรอยแผลนี้ก่อนแล้วกันว่าจะปิดได้ไหม สีดีมาก สีได้เลย ก็ยังเห็นอยู่เนาะนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยมาแบบบิวเพิ่มอีกรอบแล้วกัน เนื้อเนียนดีนะคะ เอ๊ะว่ามันไม่ค่อยวิ้งวิ้งเท่าไหร่เนาะ พอลงไปมันก็แบบ matte นะ ไม่ค่อยมีเนื้อวาวๆเท่าไหร่ เหมือนมันเป็น shimmer ที่เล็กมากๆค่ะ แต่ก็ดีแล้วนะ ใครจะมาทาแป้งแบบ <laughs> วาวๆ shimmer อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าไม่ใช่ปัดแก้มอะ แต่พอดูใกล้ๆมันก็แบบมีวิ้งวิ้งอยู่บ้าง แต่นิดหน่อยนะคะ แต่ตัวแป้งดีนะ ทุกคนเห็นว่ามันมีความวิ้งวิ้งไหม เอ๊ะว่ามันมีอยู่นะแต่มันไม่เยอะอะ ได้อยู่โอเคเอ๊ก็ลงแป้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งนี้เอ๊ว่าสีของเขาคือได้เลยนะสีดีมากก็คือเป็นสีที่ผิวเข้มใช้ได้เลยแล้วก็การปกปิดนะคะเอ๊ให้ปานกลางนะเพราะว่ายังเห็นแบบรอยคล้ำใต้ตาแล้วก็ตรงรอยแผลตรงนี้ก็คือยังเห็นอยู่เนาะแล้วก็สิวแดงๆตรงนี้ก็คือยังเห็นอยู่แล้วก็การเบลอรูขุมขนเอ๊ว่าเขาเบลอได้นิดหน่อยนะก็มาลงฝั่งนี้กันต่อ ลงแป้งไปเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะคะตัวแป้งคือมีความเนียนดีมากแล้วก็สีคือได้เลยแต่ว่าการปกปิดก็คือให้ปานกลางแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอ๊จะขอลงตรงใต้ตาเพิ่มทั้งสองฝั่งนะคะเพราะว่าวันนี้คือจะต้องออกไปข้างนอกด้วย ก็มาดูกันว่าเขาจะปกปิดเพิ่มได้ไหม เปรียบเทียบกันนะคะฝั่งที่ลงเพิ่มไปเนาะก็คือปกปิดได้ดีกว่าเดิมอยู่นะฝั่งนี้ก็คือยังเห็นใต้ตาที่มันคล้ำอยู่นะคะ เอ๊ะว่าถ้าใครต้องการการปกปิดเพิ่มอะค่ะให้บิวเพิ่มสักรอบสองรอบเนี่ยน่าจะดี เอ๊ะก็ลงเพิ่มไปเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วเนาะตรงใต้ตาหลังจากที่ลงเพิ่มไปอะค่ะเอ๊ะรู้สึกว่าการปกปิดของเขาคือปกปิดจากเดิมอะค่ะได้ดีมากๆและตอนนี้ใต้ตาก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่มีตกร่องหรือว่าเป็นคราบเนาะแล้วก็ร่องจมูก ทั้งสองฝั่งตอนนี้ก็คือยังดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรไม่มีการตกร่องหรือว่าเป็นคราบเหมือนกันทั้งหน้าก็คือโอเคนะคะหน้ามีความแบบเรียบเนียนนะคะแล้วก็เบลอรูขุมขนได้นิดหน่อยเนาะหน้าตอนนี้ก็จะมีความวาวๆนะคะมีความ shimmer เล็กน้อยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบวิ้งวิ้งบ้างอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวเอ๊ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงเนาะแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากแต่งหน้าไปแล้วนะคะ finish look ของแป้งsasiตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วกลับมาเจอกันค่ะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ลุคนี้เลยตอนนี้คือเอ๊รู้สึกชอบสีของแป้งตัวนี้มากๆนะคะเพราะว่าเอ๊รู้สึกว่าสีแป้งของเขาคือมันพอดีกับผิวของเอ๊ค่ะได้เป๊ะเลยก็หวังว่าทั้งวันคืออย่าให้สีเขา drop นะเพราะว่าตอนนี้คือมันพอดีแล้วการแต่งหน้าวันนี้เอ๊ไม่ได้ contour อะไรนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันโอเคแล้วแต่ว่ามีแบบไปงัดดั้งตรงนี้มันนิดหน่อยนะคะแค่นั้นเราก็มาดูใกล้ๆกันบ้างเนาะว่าหลังจากที่แต่งหน้าไปแล้วนะคะงานผิวจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ทั้งหน้าคือเนียนกริบนะงานผิวสวยมากแล้วก็เบลอรูขุมขนได้ปานกลางนะคะไม่ได้แบบเบลอแบบเนียนกริบเนาะใต้ตานะคะไม่มีตกร่องเป็นคราบ ร่องจมูก ทั้งสองฝั่งโอเคนะตอนนี้ก็คือไม่มีตกร่องเป็นคราบใดๆแต่เอ๊ว่ามันก็มีความวิ้งวิ้ง glow glow นะคะ shimmer shimmer อยู่บ้างทั้งหน้าตอนนี้ก็คือโอเคมากๆนะเพราะว่าหน้ากับคอคือสีมันได้อะถ้าสีมันได้ก็คือเราจะไม่ซีเรียสอะไรแล้วตอนนี้ก็คือชอบเลยแหละกับแป้งตัวนี้แต่ว่าถ้าผ่านไปทุกวันจะยังชอบไหมจะยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะจะมีตกร่องเป็นคราบไหมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงเหมือนเดิมเนาะเอ๊ะก็จะกลับมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่ใช้แป้งของsasiตัวนี้ไปแล้วทุกวันจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วกลับมาเจอกันค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในเวลา สองทุ่มสามสิบสอง เนาะ เอ๊ะแต่งหน้าเสร็จไปก็ประมาณเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็คือผ่านไปทั้งวันประมาณ 9 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว หน้าตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่ามัน glow มันวาวหรือว่าหน้ามันกันแน่นะคะ ก็คือต้องมาลองซับมันกันดูก่อน แต่วันนี้คือไม่รอเลยนะ อากาศดีมากๆ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าผ่านไปทั้งวันตัวแป้งของsasiจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้คือไม่ได้ซับหน้าอะไรใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ตัวเองไม่ contour หน้าลงไปนะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีผิวมัน drop ลงนะ ก็คือแบบมีความเข้มกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนแรกคือสีมันค่อนข้างที่จะพอดีผิวของเอเลย ก็มาดูใกล้ๆกันบ้างเนาะว่าหลังจากที่ผ่านไปทั้งวันนะคะ ตัวแป้งของsasiตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีตกร่องเป็นคราบไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ก็มาดูตรงใต้ตากันก่อนเลย ใต้ตาทั้งสองฝั่งตอนนี้คือไม่มีการตกร่องหรือว่าเป็นคราบ แล้วก็ร่องจมูก ทั้งสองฝั่งก็ยังโอเคนะคะ ไม่มีตกร่องเป็นคราบเหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางจมูกก็คือจะมีตัวแป้งหลุดออกไปนะคะ ก็คือเป็นปกติเนาะ เพราะว่าเราใส่แมส แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นคราบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีตกร่องเป็นเส้นๆเล็กน้อย แต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซูมหรือว่าแบบส่องกระจกใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะไม่เห็นเนาะ นอกนั้นก็คือยังดีอยู่ทั้งหน้านะ ยังติดแน่นติดทนอยู่จ้า มาซับมันกันดูบ้างเนาะ ก็มาดูกันว่าผ่านไปทั้งวันนะคะ ผิวหน้าจะมีความมันมากน้อยแค่ไหนเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าหน้าแบบมีความฉ่ำวาวฉ่ำ glow มากๆเลยนะ ก็คือไม่รู้ว่าหน้ามันหรือว่าหน้าวาวหน้าฉ่ำนะคะ ก็ต้องมาดูกัน กระดาษซับมัน1แผ่นก็จะได้ประมาณนี้เลย โดยปกติเอ๊ะเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ถ้ามันประมาณนี้ก็คือถือว่ามันอยู่นะ แล้วก็จะมีตัวแบบ shimmer วิงวิงนะคะ หลุดออกมา ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม มาสรุปกันเลยเนาะว่าหลังจากที่ใช้แป้งsasiตัวนี้ไปทั้งวันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเรื่องสีของเขานะคะ สีของเขาคือพอดีผิวของเอ๊เป๊ะเลยนะคะ รู้สึกชอบมากๆ แต่ว่าในระหว่างวันคือสีมีการ drop ลงไปแบบนิดนึงนะคะ มันก็เลยแบบมีความเข้มขึ้นมาเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าตอนแรกคือมันพอดีผิวแล้วนะคะ ก็คือไม่อยากให้มันเข้มไปกว่านี้แล้ว เรื่องความคุมมันกระดาษซับมัน1แผ่นก็อย่างที่เห็นเลยเนาะว่าจะได้ประมาณนี้นะคะ โดยส่วนตัวคือเอ๊ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนที่ผิวมันมากๆค่ะ ใช้แล้วจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวเอ๊เป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ผลลัพธ์ก็คือตามนี้เลย และก็ความติดทนเอ๊ว่าแป้งรุ่นนี้เขาติดทนค่อนข้างดีเลยนะ ก็จะมีหลุดตรงจมูกนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นปกติทุกคลิปเนาะ เพราะว่าเราใส่แมสทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเป็นคราบแล้วก็ตกร่องนิดหน่อยเนาะบริเวณตรงนี้ นอกนั้นก็คือปกตินะคะ ติดแน่นติดทนไม่มีปัญหาใดๆ หลังจากที่เอใช้ไปทั้งวันนะคะ เอชอบนะแป้งตัวนี้ แต่ว่าแบบเสียดายเรื่องสีของเขานิดหน่อยเนาะ คือสีมันไม่น่า drop แล้วอะเพราะว่ามันพอดีผิวเอแล้วนะคะ ก็คือแบบแอบเสียใจนิดนึง แต่โดยรวมก็คือให้ผ่านนะคะ ตัวนี้คือชอบนะ ต้นคลิปไม่แน่ใจว่าเอได้บอกไปหรือยังอะว่าแป้งตัวนี้เอซื้อมาจากวัตสันนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ไปดูกันได้เนาะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการรีวิวแล้วก็ทดสอบแป้งของsasiตัวนี้ทั้งวันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันเนาะสำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า และก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกันด้วยนะสำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย